กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ fc ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้เกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว หลังจากที่ทางแพรวพราวได้โพสต์ถึงสิ่งนี้ทำเอาโดนจวกเรื่องนี้ทันทีพี่น้องแม่นหยังอีกเนาะบาดนี้ จวกเรื่องอะไรเดี๋ยวเจ๊ดวงสิเว้าสู่ฟังพี่น้อง จากที่ทางแพรวพราวได้โพสต์นั้นเนาะเพิ่นกาโพสต์กับทางลูกๆ แล้วก็เป็นในส่วนของภาพครอบครัว น้องนาริตะ น้องโตเกียว แล้วก็ทางพระเอกซันถ่ายรูปร่วมกันนั่นเองพี่น้อง แต่เพิ่นก็บอกว่า ตอนแรกเกียวเกียวดีใจคิดว่าจะไปชัยนาทกับแม่ เกียวแม่อยากไปด้วย อันนี้ก็คือน้องเกียวบอกแม่ว่าอยากไปนำ แล้วทางแม่ก็บอกว่าพรุ่งนี้ต้องไปเรียนก่อนยังไม่ใช่วันหยุด แล้วก็น้องโตเกียวก็บอกว่าอยากไปด้วย แล้วก็น้ำตาคลอว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็ถ่ายโพสต์เพิ่นก็บอกว่าที่แม่ต้องขยันทำงานทุกวันนี้ ก็เพื่อความสบายของลูกๆในอนาคตนะคะ วันหยุดจะพาเที่ยวนะลูก นั่นล่ะพี่น้องก็เลยเป็นประเด็นตรงที่บอกว่าที่แม่ต้องขยันทำงานซุมื้อนี้ก็ว่าเพื่อความสำบายของลูกๆในอนาคตประมาณนี้ แล้วก็เลยโดนทางชาวเน็ตอ่าจวกยับแล้วก็ตั้งคำถามนี้ทันทีบอกว่า ถ้ายังรับบทผู้ถูกกระทำรับบทเหยื่อตลอด รับบทหาเงินเลี้ยงลูกตลอด ว่าตัวรักลูกถ้าไม่มีปัญญาเลี้ยงดู หรือว่าดูแลลูกให้ดี ก็คือ คือบ่ยกลูกไปให้ผัวซะประมาณนี้พี่น้อง ถ้ามันลำบากขนาดนั้นกะยกลูกให้อดีตผัวไปโลด นั่นล่ะพี่น้องเป็นในส่วนของที่ทางชาวเน็ตตั้งคำถามนี้ขึ้นมาทันทีเนาะพี่น้องเนาะจากที่ทางคุณแพรวพราวได้โพสต์ดังกล่าวเนาะบางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่าทำเพื่อลูกไม่ใช่หาป่าปีให้ลูกไวๆพ่อเขาดีมาก ดีมาตลอดกับลูกๆ นั่นมันสนองตอหอแม่ละไม่ถึงปี อีแม่มีแต่เรื่องกมว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ก่อเรื่องทั้งหมดแล้วบอกทำเพื่อลูกป้าดเจ้าของเป็นคนทำลายครอบครัวพังทลาย ยังไม่เคยสำนึก เมื่อไหร่ตัวเองจะผิดแล้วขอโทษ บางคอมเมนต์ก็บอกว่า บุญหัวเท่าไหร่แล้วที่ผู้ชายจะรัก และอยากส่งอยากเลี้ยงดูลูก เพราะเท่าที่เห็นมาส่วนมาก ผู้ชายไม่ค่อยสนใจลูกนะ เจ้ากะมีบุญแล้วตัวเจ้าได้ผัวเก่าแบบนี้ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า รักลูก ลูกคือทุกอย่างแต่ไม่ทันถึงปี เอาผัวใหม่ ทั้งทั้งที่ลูกยังเล็กอยู่เลย จักแม่นฮักลูกแนวใด เจ้าก็เว้าสวนทางกับการกระทำคักน้อแพรวพราวเอ้ยว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่า ที่ลำบากอยู่นี่แม่นลำบากเลี้ยงลูก หรือลำบากเลี้ยงผัวใหม่ คิดดีๆสิอีนาง บางท่านก็ว่า โพสต์เหมือนวันๆเขาจ้องแต่ทำร้ายตัวเอง งานเขาเยอะแยะ เขาไม่มีเศษเสี้ยว มาคิดอะไรกับเธอหรอกว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าอย่าสำคัญตัวเองขนาดนั้น บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเจ้าของเอาเงินไปเลี้ยงผัวใหม่ แล้วมาบอกเลี้ยงลูก สติค่ะ แน่จริงยกให้พ่อเขาสิ เขาดูแลดีเป็นล้านเท่า อย่าดีแต่ดราม่า คนไม่อินเพราะการกระทำมันไม่ใช่ แม้บาดนี้พี่น้องทางคอมเมนต์ที่เข้ามาพูดถึงเรื่องดังกล่าว แล้วก็แย้งจากที่ทางคุณแพรวพราวได้โพสต์นั้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ในส่วนของฝั่งทาง fc คุณแพรวพราวเนาะ เพิ่นกาให้กำลังใจในส่วนของที่ทางแพรวพราวได้โพสต์เช่นกันพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่าแม่คนนี้ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วสำหรับลูกๆ บางท่านก็บอกว่าเอ็นดู ทั้งน้องโตเกียว ทั้งน้องนาริตะ ว่าซั่นว่าแม่ไปทำงานเพื่อหนูทั้งสอง อย่างอแงนะลูก ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของจากที่เป็นในส่วนของคอมเมนต์ของชาวเน็ต fc แต่ละคนแต่ละฝั่งที่เพิ่นได้คอมเมนต์แล้วก็เว้าถึงเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ แล้วพี่น้องคิดเห็นกันยังไงในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้ในเด้อ สวัสดีจ้า